โดยตุ้น My God.
ห้ามมา ห้ามมา ออกไป ออกไป
จะตั้งไว้แล้วกู
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งว่าสิหนาวบ่ค่ะ เวลากระโดดลงไปเล่นน้ำนะคะ เพชรก็สิมาเบิ่งว่าความเย็นของน้ำอยู่ที่ระดับใดค่ะ มาค่ะ มาติดตามกันเลยค่ะ อยู่นอร์เวย์เวลาประมาณทุ่มกว่าค่ะ น้ำหนาวเป็นตาหน่ายเด้อค่ะเด้อ ถึงว่าอากาศร้อนก็จริง แต่ว่าน้ำในทะเลยังหนาวค่ะ ติดตามมาค่ะ
ตอนนี้นางเงือกหรือว่านางพยูนหรือว่าอะไรเราก็ไม่รู้แล้วแต่สายตาแต่ละคนนะคะ
นางพยูน
ชี้ <laughs> ชี้
ว่าแมนเขาเรียกว่าอะไรนะ
ชี้ <laughs> ปลาพยูน
ปลาพยู น อู้เพื่อนฉันมาเต็มเลย
จัดไปเบิ่งเด้อตอนนี้เพื่อนกำลังสิมาเด้อหนูแหม่มรออยู่เด้อ
เบิ่งนะคะท่าสวยนะคะ นี่คือท่าสวยนะคะ
ท่าสวย
and
เออ
three
โอ้ งามคัก
เก่งอ่ะเก่งกระโดดน้ำได้
เหลืองเออเหอเลยบาทีนี้
หนาวมาก
<laughs> โดดรถซื้อโดดรถซื้อกูไปโดดน้ำดอก
ตั้งแต่สี่โมงสี่โมงหลอกอ่ะหนูไม่บอกว่ามันอุ่นมาซะ
ตอนตอนนี้มันจังม่องก่อนเหรอ
ผมบอก
ตอนนี้น่าจะทุ่มกว่าแล้วนะคะ ทุ่มกว่าน้ำก็จะเย็นนะคะ ฝูงเป็ดก็จะมา
อุ้ยหนาวหนูแม่
ปลาพยูนของแท้จะกระโดดด้วยค่ะเด้อว้าย เฮ็ดจังไดล่ะบ้านี้
ดูยูทูบเบอร์มันจะลง
ยูทูบเบอร์กล่าวว่าอุ้ยมันหนาว
กระโดดเลย
หนึ่งสองสาม ลืมนาฬิกาว่ะลืมนาฬิกา
Oh my god
ลืมถอดนาฬิกา เป็นไปไหน
ลืมถอดนาฬิกา
ลืมถอดนาฬิกาพี่น้องคะ ลืมถอดนาฬิกา เป็นในเป็นนาฬิกา
เดี๋ยวก่อนนะ
มรดกตกทอดค่ะ
ก่อน ไม่ไหว พักก่อน เอา ก็หนาว
เป็นนาฬิกามรดกตกทอดจากรุ่น ปู่ของสามี ข่อยสิทำลายบ่ได้ ได้ขึ้นตรงได้ก่อน
กระโดดเลย
โอ้อุ่นดีวะ ห้ามขึ้น
ดูสิ จอนรู้มีบันไดเหรอเนี่ย หนูแม่มขึ้นไงอ่ะ
กระปีนขึ้นแล้วเนาะ
อ้าว
บันไดพอแล้วมา
อ๋อ
เขาสิไปข้ามไปเกาะบ่ค่ะ จะลุ้นว่าจะว่ายไปเกาะไหมคะ เรือมาบีเต็งเด้ง
อืมเก่งเนาะ
โอ้
โอเค เราจะดูเพชร
โอ้
ข้ามไปเกาะนู้นนะคะ
โอ้ โอ้โตไผโตมันค่ะ
ว่ายข้ามค่ะ
ไปกระโดดแข่งกัน
เออไปโหลด
โอ้ย
กูพักก่อน
มันขึ้นมามันละเย็นเนาะค่ะน้ำอยู่ประมาณน่าจะสิบกว่าองศานะคะ
กูเมื่อย สิบเก้า
น้ำ สิบเก้าองศาบ่เบิ่งนี่ใส่ปะ
เออ เก้าพี่เอ็มพี่จอนบอกมา
ว้ายตอนนี้มันบ่แม่นแล้วมันเด็กแล้ว
สิบสามสิ
น่าจะต่ำกว่านั้น
สิบสองสิบสามเนาะ
เออประมาณนี้
เออ
หนาวอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วสิบเก้า
เออ
สิบเก้านี่มันน่าจะรอดนะคะ
สิบสิบเก้าตั้งแต่บ่ายสาม
ตอนหนูมาสิบเก้าอยู่
สิบเก้าแต่บ่ายสาม
เออตั้งแต่บ่ายสามเนาะ
บ่ ตะเวนมันเดือนลงแล้วเด้
เออ มันอุ่นกว่านี้ใช่ไหมหนูแม่
อุ่นกว่านี้
ใช่ไหม
ตอนนี้เย็น
นี่มันเย็นแล้ว มันเย็นแล้วค่ะ ปลาพยูนเกยตุ้น
My God My God มามา ห้ามมา ห้ามมา เอาไปเอาไป
จะตั้งไว้แล้วกู ลงมาเลย
ห้ามมา ห้ามมาห้ามมาห้ามมา ห้ามมา
ไม่ไหวแล้ว นี่ไงเธอไม่เอาขาลง
ไหนล่ะ
นี่เด้
อ๋อปึกเนาะกู ก็ยังบอกอยู่ผู้ใดเป็นเจ้าของเรือ โมโหได้ล่ะ
พี่น้องค่ะ
มึงหนูแมมด้วยนะมันมัน
หนาวดิ อยู่ในน้ำมันก็หนาวไหวน้ำเด้อค่ะ
โอ้นะมาเล่นสกีนี่สู้คนไม่ไหวเลยท้องก็ดีนะแต่ว่ายน้ำน่ะสู้ตายขึ้นคนเด้อ
โอ้ย ข้างกระไต
สู้เขาแม่
สันตัดตัดตัดบ่บ่สู้ค่ะ วายไปเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยฟินน่ะพี่เพชร ยูทูบเบอร์ตีเลย
หนาวค่ะยกธงขาวค่ะ บ่ไปน้ำมือเด้อค่ะไปเลิศเลิศ เขาจะพากันวาย วายไปพากันไปแถวไหน
นี่ไม่ตรงนี้
โอเคนะ
เธอข้ามไปนี่เธอเธอไปตรงหัวหัวเรือเลย
เขาสิ มันหนาวแห้งเหี่ยวบอกค่ะเพชรสิพาเพื่อนๆไปเด้อค่ะไปเบิ่งค่ะไปไปเบิ่งคนเหี่ยวเด้อค่ะ เขาปั่นจักรยานค่ะปั่นจักรยาน บ่แม่นเขาว่ายน้ำไป เนาะมันก็หนาวเพชรก็จะ ออกเดินทางนะคะตำตำตำ โอ้ยคือโยกใช่ปะ ไปรับค่ะมารับ มารับสอง สองคน
แต่มันอุ่นเนี่ยล่ะ
หอใส่แล้ว
นี่แหละค่ะ
น้ำอุ่นบ่
ว่ายน้ำที่ทะเล
เพชร
นอร์เวย์นะคะ
เพชรเห็นไหมนี่มีแต่เกสร
อุ้ย ปลาหลายขนาดฮะ
มีแต่เกสรครั้งแรกของปีสองพันสิบเอ็ด
นี่คือเกสรนะคะนี่ นี่คือเกสรดอกไม้ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ลอยอองลองอองลอง
สิ่งที่ฉัน สิ่งที่ฉันแพ้
<laughs> เอาวัสนาปลาหลายหลายค่ะ เห็นปลาบ่คะ น้ำก็จะอยู่ระบางนี้ เอาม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 าขึ้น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 เอามายองยางเลาะกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์นักว่ายน้ำโอลิมปิกนะคะ ว่าหูซึกจังใดเด้อค่ะ เป็นจังใดเป็นจังใดหูซึกจังใดนะคะหูซึกจังใดนะคะ
เย็นค่ะ เย็นมากเลยค่ะ
เย็นอะไรมั่งคะโปรดระบุส่วนเย็นด้วยค่ะ
ฮะ ปักเขียว
ปากพวกเธอจำนั่นปากพวกฉันนี่นักกว่าตั้งปากเดียว เดี๋ยวนี้
ฮะ ถ่ายรูปมั่งถ่ายรูปสิ
เดี๋ยวแล้ว
เอา
มามา
เดี๋ยว
กี่ตัว กี่ตัวไปเห็นหลังตัวสิไปไหวตัวตึกตัวน้องแมมเธอ ออกกำลังกายแล้วล่ะค่ะ
กินอย่างต่อปะ
เขาก็สิมาลดหุ่นค่ะ มันจะหนาวนิดนึงเนาะค่ะเราต้องเติมเติมน้ำตาลค่ะมาเติมน้ำตาลแม่เล็กๆมาน้ำตาลบริการโมปวกกันด้วยค่ะ เรื่องอะไรเราจะ
โอ้พี่เพชรลงให้เราเมื่อกี้เนี่ยพี่เพชรไม่รู้เรื่องเลยนะพี่เพชรลงให้เออไม่รู้เลยเลย
จังไม่รู้อะไรเลย
เกี่ยวกับเรือไม่รู้เรื่องเลย
เขาบอกให้ใส่หัวลำโพงเบาที่นี่
หัวลำโพงคือ
เปิดเพลงดังๆ
อ๋อเขาให้ใส่แต่เปิดว่าเป็น
อ๋อ
เปิดว่าเป็น <laughs> แต่ยังบอกบ่ค่อยได้มากบ่ฮู้เรื่องกับเขา
ว่าสิเอาลำโพงมาอยู่
มีนะของเขาอ่ะ
อยู่สวน
อยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปล้างตัวกัน
บ่ บ่เป็นหยัง
อืมน่ากินมันมาก
ฮัลโหล เธอฉันแกะให้แล้วเนี่ยฮับแม่
And two three
ไม่ what is it so awkward Excuse me อันนี้ของใคร อันนี้ของใคร
อาหารรอบสองค่ะ สาวๆจะกินอาหาร คนแก่กินเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ
เอ้า
กินเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศสองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ ตะเวนบ่ทันตกดิน ตะเวน ตะเวน this is ตะเวน ตะเวนตกดินประมาณสี่ทุ่มเนาะค่ะเนาะ สี่ทุ่มกว่าวันนี้ตก ตะเวนตกดินเท่าใดเฮ้ยป๊าด มันแม่นผมหรือแม่นอิหยังล่ะคะพี่น้องคะจะว่ายไปนะคะ เธอก็จะว่ายไป
ไปถึงนู่นเลยบอก
ว่ายไปเรื่อยๆ ว่ายไปฮอดออสโลแล้วเด้อ เดี๋ยวสิเอารถตามไป นั่นคือเรือ เรือรอบเกาะเด้อค่ะ นั่นคือเรือรอบเกาะ เบิ่งเบิ่งเด็กน้อยค่ะ ประมาณแปดเก้าปีก็ขับเรือเซยว่ายกลับมาแล้วค่ะ เขาบอกว่าผู้บ่าวเฒ่าวะบ่ผ่าน โอเค
เฮ้ยหนูแม่
ส่งลูกน้องไปเช็ก
เขาเป็นคันเหล็กเกนะเขารวยนะหนู เขามีตังค์เยอะนะ
ไม่รอพี่เอ็มไม่รอพี่เอ็ม
ก็
โอ้ยพี่ยังไม่ไหว วิเพชรเพิ่งนี่
สวย
เพชร มีนกน้ำซอย
สวย สวย
เพชร
เอองามงามงาม
Hvor lenge skal dere være der?
Vi bare må kjøre båt hit og hente deg.
วิวหลักล้าน วิวหลักล้าน
Hæ? Og begynte å spise, spise nå? Ok. Ja. Så visste ikke når หนูหนูไว้ตรงในในในบัสในบัส
วิวหลักล้าน วิวหลักล้าน
Ja.
หัวซื่อจนโทนเจนเทน